แค่ผ่านมา เพียงสบตา เหมือนหัวใจ ลอยหลุดไป จากข้างคนด้วยสายตาเพียงแค่เธอนั้นมองมาไม่โปรดใคร
แม้อยู่ไกล สักเท่าไร เหมือนว่าโดนดึงดูดไป หากใครเข้าไปใกล้นานก็ยากที่จะต้านทาน อดใจไม่ไหว ที่อยากจะรู้จัก ก็เธอนั้นน่ารักที่สาแก่ใจ เธอทำให้ละลายนอกจาก ร้องไห้ อย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้มยังคงมองภาพที่เธอนั้นอยู่ตรงนั้นใจฉันเอง ที่ชื่อฉันนั้นนั้นด้วยรอยยิ้มเธอ ขอบคุณมากครับ มาม่า present OnlyFam นนทนนท์ twenty-nine Birthday Event สวัสดีนะครับ สวัสดีทั้ง สองพัน กว่าแล้วก็เกือบพันด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ ผมนนทนนท์นะครับ อ่า เป็นเป็นครั้งแรกมั้งที่งานเริ่มมาได้ประมาณ เจ็ด ชั่วโมง แล้วเพิ่งได้กล่าวเปิดงานอย่างจริงจังนะครับ คุณจะเข้าใจถึงเหตุผลแล้วว่าทำไมผมถึงรีบเข้าเรื่องเข้าราวเลยนะครับ เพราะว่า เอ่อแน่นอนนี่นี่คือปีแรกที่เราทำเพราะนั้นมันจะมีขาดตกบกพร่องแน่ๆนะครับ เพราะนั้นฝากฝากเอ่อ เอ่อหยวนๆกับพวกเราหนึ่งทีนะครับจะก็พยายามที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ ตัวผมก็ไม่ได้รู้สึกว่า เออผมพูดมากนั่นแหละ แล้วก็แต่หลักๆผมผมแค่ไม่อยาก ให้พวกคุณ ผมทำตัวไม่ถูกเหมือนกันกับการที่ที่ใครสักคนชอบเราแล้วเรา เราโอเค ขอบคุณมากครับ ชอบแต่ก็ก็เลยก็เลยทำให้เลทเยอะนะครับ ซึ่งอันนี้ผมต้องขออภัยแทนเลยนะครับ ขออภัยแทนนนทนนท์มากๆเลยนะครับ เอาละวันนี้มันก็คืองานวันเกิดนะครับเพื่อหลายๆคนอาจจะมาเป็นครั้งแรกแล้วก็อาจจะไม่รู้ว่าเออทำไมมันไม่เหมือนที่คิดไว้นะครับ คือด้วยงานวันเกิดจริงๆเนี่ยมันจะเป็นงานวันเกิดที่นนท์ทำบุญ จริงๆในสมัยก่อนเนี่ยนนท์กับกับนนท์แฟมเนี่ยเราจะจัดงานด้วยกันด้วยซ้ำ แต่ว่าแน่นอนพอด้วยจำนวนคนมากขึ้น แล้วก็เพื่อลดปัญหาว่า อ่ะพี่คนนี้เป็นทีมงานที่คนนั้นอะไรเงี้ยก็เลยจะให้ทีมงานเข้ามาดูแลแทนมากขึ้น ตัวตัวสเกลงานมันก็จะใหญ่แตกต่างกันออกไปนะครับ แล้วก็ เอ่อ ในแต่ละปีมันก็จะเริ่มวาไรตี้มากๆขึ้นจนถึง สอง ปีล่าสุดก่อนหน้านี้ก็คือการที่เราทำกีฬาสี ซึ่งผู้ร่วมงานเริ่มจากหลักพันสองพันจนไปถึง สามพัน ซึ่งเราเลยรู้สึกว่ามันเกินขอบเขตของกีฬาสีแล้วโรงเรียนในโรงเรียนเขาแข่งกันมันยังไม่ถึงแบบ สามพัน คนนะ เพราะฉะนั้นเอ้า เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมก็เลยจะเออเออเราพักสักปีหนึ่งด้วย เพราะว่าการทำกีฬาสีมันมันจะหนัก ทีมงานมากๆนะครับ แต่ก็ได้มารู้ว่าแฟนไซน์หนักตัวเองมากๆ เป็นครั้งแรกที่ เอ่อ on stage แล้วมือขวาสั่นตลอดเวลา แล้วก็เสียงแหบตลอดเวลา แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะจะเป็นยังไงนะเออแต่ว่าโดยรวมก็คิดซะว่า ปีหนึ่งอะครับปีหนึ่งที่ที่ผมแบบเออสามารถแบบทำอะไรที่มันไม่ได้ตรงตามขนบของศิลปินหรือหรืองานคอนเสิร์ตที่เราเคยทำมาก่อนได้ แต่ว่ามันสามารถตอบแทนอะไรบางอย่างให้พวกคุณได้แบบอย่างเช่น การที่ทุกคนซื้ออัลบั้มของผมไปเก็บไว้ แล้วไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะจะได้เซ็นน่ะ จะได้เซ็นน่ะ
น้ำขิงไหมฮะพี่
จะได้แบบลายเซ็นอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งตัวผมเองก็ ก็ต้องเรียนรู้ว่ามันเป็นอัลบั้มแรกนะครับ แล้วเราก็ไม่ได้คิดว่า ทำอัลบั้มออกมาแล้วทำยังไงต่อเงี้ยเราก็ไม่ได้รู้สึกว่า เรา เราเป็น อะไรขนาดนั้นครับเออทำงานออกมาก็จบแต่ว่าพองานมันออกมาจริงมันมีคุณค่ากับทุกคนแล้วผมรู้สึกว่า อยากอยากตอบแทนความรู้สึกที่ทุกคนให้คุณค่ากับชิ้นงานของผม โดยการที่จัดแฟนไซน์นี้ขึ้นมา ก็ เลยออกมาเป็นรูปแบบงานประมาณนี้นะครับขาดตกบกพร่องไง ขออภัยอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ ขอบคุณมากที่อยู่รอกันนะครับ ซึ่งแน่นอนวันนี้นะครับเป็นวันเกิดเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบเก้า ของผมแล้วนะครับ เป็นปีที่เท่าไหร่ของการ เป็นศิลปินแล้วนะ สิบสามเนาะผมเริ่มตั้งแต่เด็กมากๆเลยอะ เด็กมากๆจน จน จนบางทีก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะหรือเราโตกว่าพวกเขามากๆนะจริงๆอายุก็ไล่ๆกันแต่ ใน ยี่สิบเก้า นี้นะครับ ก็จะมีสิ่งที่เราก็มันจะมาพูดคุยกัน ในทุกปีเราจะมาคุยมาเล่นกิจกรรมกัน แต่ปีนี้ก็ให้พวกคุณได้พักด้วยจากกีฬาสีนะครับ <coughs> เดี๋ยวปีหน้าผมว่าผมพักเองบ้างดีกว่า เป็นแบบพวกคุณทำอะไรสักอย่างบ้างไหม แล้วผมแบบนอนเฉยๆ ซึ่งกิจกรรมเดียวในหัวผมตอนนี้ที่นึกได้คืองานศพผมเท่านั้นเลยที่ คุณต้องวิ่งวุ่นแล้วผมนอนเฉยๆอ่าซึ่ง ยี่สิบเก้า ปีแล้วนะครับ ก็จะมีคำถามหลายๆคำถามที่ที่หลายๆคนแบบถามมานะ ก็ ทั้งเรื่องในภาพว่าผมผมมองภาพของตัวเองเป็นยังไงบ้าง ในปีนี้ครับ ก็ เป็นคำถามที่ดู ดูเหมือนผมเป็นคนนึกตลอดว่าผมจะเป็นอะไรในทุกปีนะครับ ซึ่งตัวผมไม่เคยนึก เรื่องนั้นเลยว่าผมผมจะ เป็นอย่างไรในทุกๆปี ผมผมแค่อยากอยู่ในที่ที่ เขายินดีจะมีผม และอยู่ในที่ที่ผมยินดีที่จะมีเขา แล้วก็อยู่ในที่ที่ผม ทำสิ่งที่ ผมและเจ้าของที่ ทำร่วมกันได้ดีที่สุด ผมว่าตลอด สิบสอง ปีนั้น ถ้านนทนนท์มัน มี year plan ออกมาเหมือนศิลปินหลายๆคนอะไรเงี้ย เราคงไม่เห็นการเติบโตที่มัน กระโดดหลากหลาย หรือว่าที่ที่มันดูไม่ค่อยตรงขนบเท่าไหร่ครับ แล้วผมก็รู้สึกว่าผมผมสนุกกับตรงนั้น เพราะว่าผมได้พวกคุณที่ที่ดูไม่ค่อยปกติเท่าไหร่มาอยู่ร่วมด้วยนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ คำถามอีกไหมคำถามอ๋อคำถามขึ้นขึ้น ขึ้น ขึ้นจอได้ปะ ได้ได้ปะ ยี่สิบเก้านะครับ โอลี่นนท์ในปี ยี่สิบเก้า นะครับ ในปี ยี่สิบเก้า นี้ผมอยากจะทำอะไรบ้างเหรอ เอ่อผมอยากทำอัลบั้มแล้วมีงานแฟนไซน์ให้เลยเรียบร้อยตั้งแต่แรก แล้วก็จะไม่เซ็นมากเท่านี้แล้ว เพราะว่ารู้รู้ว่า รู้ว่าเอ่อ หยุดพูดไม่ได้อะ ใช่ แล้วก็งานมันมันพึ่งคนหนึ่งคนมากเกินไปครับ ได้ได้เรียนรู้แล้ว แล้วก็มันก็จะกดดันเยอะอะไรเงี้ยทีมงานก็จะแบบ เหลือสิบห้านาทีแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะผมบอกเป็นครับ ให้เรียกผมครับ ให้ตามผมครับอะไรเงี้ย มันก็ แต่ถ้าถามว่าในปีนี้อยากทำอะไร ผมก็อยากทำ อี พี ศูนย์สาม ให้มันดีนะ ใช่ หลายๆคนที่อาจจะตีตั๋วมาแล้วเข้าใจว่านี่คืองานคอนเสิร์ตนะครับ ขอแสดงความเสียใจล่วงหน้าเลยนะครับ มันเป็นเหมือนอย่างที่บอกมันคืองานวันเกิดจริงๆนะครับ วันเกิดอีเวนต์แล้วก็อาจจะไม่ได้มีกิจกรรมให้ทุกคนมาเล่นแบบเอฮาโปฮาเหมือนหลายๆศิลปินนะครับ เอ่อผมว่าสิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากแฟนไซน์ที่ผมคิดไว้เลยนะ หลังจากที่ได้ลองทำแล้วอะคือ ปกติศิลปินหรือดาราที่เขามีแฟนไซน์ จะเป็นศิลปินที่เขารู้จักโดยที่มีระยะประมาณหนึ่ง ผมไม่ค่อยมี มันเลยทำให้เวลาทุกคนขึ้นมาทีหนึ่งอะ เรื่องเยอะมาก อยากจะเล่า อยากจะแชร์ เพราะว่าตัวผมก็รู้สึกว่าพวกคุณเป็นเพื่อนนะผมเลยไม่อยากให้รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เรามีความเห็นเรื่องนี้นะ แล้วผมแบบเออ thank you ขอบคุณ เชิญคนต่อไปเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่ใช่ไหม ผมก็อยากที่จะแชร์แหละเพราะว่า เรา เติบโตมาด้วยกันอย่างยาวนาน จากน้องคนที่เรียน มัธยมต้น อย่างเงี้ยมาจนถึงน้องคนที่เรียนต่อปอโทอยู่ตอนนี้อะไรเงี้ยผม ผมก็ว่าก็เป็นการใส่ที่ตัวผมก็ยินดีที่จะทำนะ แล้วก็ถ้าเหนื่อยผมก็ยังรู้สึกที่ที่ยินดีที่จะทำให้ถ้าเกิดว่าเออสิ่งนี้มันทำให้ผมใกล้ชิดทุกคนได้มากขึ้น หลังจากที่คำว่านนทนนท์มันมันดึงสเกลของคอนเสิร์ตออกไปใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ ก็ดีใจที่ได้ยังใกล้ชิดพวกคุณเท่าที่ผมจะทำได้เช่นเดิมนะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะทำนะ คำถามต่อไปน่ากลัวมากเลย การตกตะกอนในชีวิตเหรอครับ เราข้ามเรื่องนี้ไปได้ไหมฮะ ข้ามข้ามเรื่องนี้ไปได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้นักดนตรีเหงามือมากแล้วนะครับ
พูดพูดคอคลอหน่อยคอคลอ
อ่า นี่
เออ
นี่คือน่าจะเป็นงานที่ เอ่อ สำหรับผมเนี่ยมันแตกต่างแน่ๆ เพราะว่ามันไม่เหมือนการทำคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตนี้เรารู้เลยว่าเราจะมีต้นจนจบเป็นอย่างไรใช่ไหมครับ แล้วผมก็โตมาจากการที่เราเป็นศิลปิน เราเป็นทำคอนเสิร์ตทำอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือเราเราจะมีชัดมากเลยว่าเราจะทำอะไร แต่แฟนไซน์เนี่ยมันไม่เหมือนกัน มันมันขึ้นอยู่กับผู้ร่วมงาน นึกภาพออกไหมถ้าสมมติ ห้าร้อย คนแพร่มทั้งหมด ห้าร้อย คน นั่นแปลว่า ยี่สิบ วิไม่มีจริง นึกภาพไหมหรือว่า ห้าร้อย คนไม่แพร่มเลย แต่ศิลปินแพร่มมันก็ มันก็จะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยอืมแต่ว่าตัวผมก็รู้สึกว่า เป็นความต่างที่ดีนะ ไม่ได้ คือมันไม่เหมือนที่คิดแล้วแน่ๆ แต่ว่ามันก็ไปในทิศทางที่ดีอะตรงที่ทุกคนที่เจอผมในวันนี้ทุกคนแบบมาด้วย เอ่อ ผมเรียกว่าอะไรดีอะตัวของผมเลยใช่ไหม เพราะมันไม่ใช่ ไม่ใช่การแลกด้วยผลงานเหมือนทุกครั้งที่ผมทำ ผมเดินทางในวงการนี้โดยการที่ผมไม่มีเรื่องรูปลักษณ์เข้ามาแลกเลยอะผมไม่แต่เสียใช่ใช่เพราะผมโดนบูลลี่ตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆ แต่ว่าผมผมพยายามเอาความสามารถแลกตลอดในทุกๆความปรารถนาดีจากคนดูอะงานครั้งนี้ผมเลยไม่ชิน ผมเลยไม่ชิน เพราะว่า เออผมไม่ต้องตอบแทนอะไรพวกคุณเหรออะไรเงี้ย ซึ่งซึ่งพวกคุณก็ก็ทำให้ผมเห็นว่า เออพวกคุณก็ดีใจที่ได้ support ผมอะเพราะนั้นพวกผมก็ ก็รู้สึกตื้นตัน มากๆอยู่ภายในตอนนี้ ก็ ครับคำถามว่าอะไรนะครับ OnlyFam ครั้งนี้แตกต่าง อ๋อนี่ กับการถ่ายแบบศิลปินไหมต่าง ศิลปินเรารู้ว่าเราจะเล่นยังไงต้นจนจบ แต่ว่าครั้งนี้มันเอาแค่บรรยากาศถ่ายงานเราก็ถ่ายกันที่บ้านครับ ที่บ้านของผมจริงๆอ่ะ อ่างที่คุณเห็นนั่นก็คืออ่างที่บ้านของผมจริงๆ แล้ว เป็นการถ่ายที่เราไม่สามารถโพสต์เหมือนศิลปินได้ สิ่งที่เขาต้องการคือ นี่คือการ research ใหม่ว่าการเป็นดาราเป็นอย่างไรอะ ถูกไหมเท่าที่ผมหา format ได้ในการทำ reference ของงานชิ้นนี้ คือการนี้ก็ต้องไปดูจากศิลปินดารา ไม่ว่าจะไทยหรือเทศจากเกาหลีหรือฝรั่งหรืออะไรเงี้ย ก็ต้องไปดูเขาก็จะแบบ ใช้ชีวิตอยู่ในบ้าน แล้วเราก็ snap ครับ ทำไม่เป็น เพราะว่าที่ผ่านมาเราโตมาอย่างนี้ตั้งแต่เด็ก เรา อ่านนท์คือ artist นะทำอย่างนี้ตลอด ทำไม่เป็นว่าอยู่บ้านคืออะไรก็ผมก็นั่งเล่นเกมไงครับ มันเล่นเกมตลอดไม่ได้ครับคุณนนท์ คุณนนท์ลองนึกสิครับ คุณนนท์ทำอะไรได้มากกว่านั้นไหมคุณคุณนนท์ชอบใช้ชีวิตยังไงผมก็นอนอ่างชอบนอนอ่างชอบ ชอบอากาศเย็นๆชื้นๆแต่ไม่เปียกอะไรเงี้ย ไปถ่ายที่อ่างกันครับฮะไปถ่ายที่อ่างทำไม เอ่อ โน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็จะเป็นภาพบรรยากาศเหล่านี้แหละครับที่ ที่ผมอยู่ในบ้านผมทำอะไรอะไรเงี้ย ซึ่งซึ่งมันก็ดูดีกว่าวันธรรมดาของผมจริงๆนะ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมผมบังหรือเปล่า ผมก็จะฟังเพลงครับ หาอะไรอ่านบ้างครับ อันนี้อันนี้ไม่น่าจะมีเท่าไหร่ในช่วงว่างที่ได้นั่งนึกอะไรครับอ่ะเราก็ตกตะกอนในขณะที่ทำได้ทุกอย่างแต่ว่าก็เป็นคนชอบคิดชอบทำไปเรื่อยครับ แล้วก็อันนี้ก็ไม่มีเหตุผลอะไรครับเขาแค่บอกว่า นั่งเฉยๆเลยครับเหมือนอยู่บ้านแล้วก็หันมามองกล้องสักหนึ่งทีครับ แล้วก็อันนี้อันนี้เข้าสู่โพสครับ ซึ่งก็เป็นบรรยากาศที่ผมทำตัวไม่ถูกอ่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเราอยู่ในฝั่งของ artist มาตลอดเนาะ จนพอมา มาวันนี้ที่มันเป็นเป็นงานที่มัน อ่ะอันนี้อันนี้คล้ายๆภาพจริง คล้ายๆ คล้ายๆแต่ว่า นั่นคือภาพโดยรวมของความแตกต่างซึ่งถามว่าตอนได้เห็นหมดแล้วความรู้สึกเป็นไงเหรอก็รู้สึกว่า ถ้าไม่มีงานนี้ผมจะไม่เห็นเลยว่าชีวิตประจำวันของผมจริงๆอ่ะผมใช้ชีวิตอย่างไรอ่ะ แล้วก็ไม่รู้เลยว่าบ้านเราสวยขนาดนี้มาก่อน ครับก็ขออนุญาตไม่กล่าวคำว่าเรียนเชิญสำหรับทุกท่านนะครับ เอาภาพลงได้เลยนะครับ อืม อันนี้รูปสุดท้ายใช่ไหมเราลงเราลงได้นะเออเออเออ อันนี้คือที่เขาวางไว้เป็น secret เหรอครับ อ๋อถึงว่าพวกคุณดูอวดกันมากๆเลยครับ เอาล่ะ ทีนี้มันจะมีคำถามถัดมาที่เอ่อเอ่อพี่ๆทีมงานเขาตั้งเป็นคำถาม guideline มาให้ผมก็คือ OnlyFam ครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรก็ตามชื่องานแหละครับคำถามเอ่อคำตอบมันอยู่ในชื่อของคำถามอยู่แล้วก็คือ OnlyFam ผมอยากให้งานนี้มันเป็นงานที่สำหรับนนแฟมจริงๆสำหรับทุกๆคนจริงๆที่ติดตามผมมาจริงๆในทุกๆช่วงเวลา อาจจะรู้สึกนิชหน่อยๆสำหรับหลายๆคนที่มาเจอกันครั้งแรกแล้วอาจจะไม่ได้รู้เกี่ยวกับผมมากนักนะครับ แต่ก็งานวันนี้ในหนึ่งปีผมก็ผมก็จะพยายามทำเพื่อพวกคุณในทุกๆครั้งทุกๆปีเท่าที่ผมทำได้แล้วก็อยากให้มันเพื่อพวกคุณจริงเนี่ยก็จะมีทั้งหมดเหล่านี้ในงานเนี่ยมันจะเป็นเหมือนบรรยากาศในบ้านของผมเองจริงๆก็คือมีมุมที่ผมฟังเพลง มีตู้ที่ผมเก็บชุดของผมไว้ทำงาน มีมุมนั่งเล่นที่ผมไว้ไว้คิดไว้ทำอะไรต่างๆ แล้วก็มีมุมที่มันเป็น interactive เป็นแบบให้ทุกคนมาเขียนได้ เพราะว่าผมอยากเก็บไว้ อยากเก็บไว้ ทุกวันนี้แม้แต่เสื้อกันฝนที่ตอนนั้นสมัยก่อนผมไปเล่นงานวาเลนไทน์อะไรเงี้ยของแฟนๆที่ให้แฟนๆมาแปะกันนะก็ยังเก็บไว้ มันจะเก่า มันจะขาดก็ให้ตามเวลา แต่ว่าอย่างน้อยให้มันอยู่ของมันไป เพราะผมรู้สึกว่าในทุกช่วงเวลาที่ที่ผมอยู่กับพวกคุณมันมีความหมายครับ โดยที่เราอยากใช้งานวันนี้แหละในการบอกว่ามันมีความหมายแค่ไหน พอในสองปีก่อนหน้านั้นเราทำกีฬาสีเราอาจจะโฟกัสไปที่ความสนุกกันมากๆ จนบางทีรู้สึกว่าไม่อยากให้หลงลืมช่วงเวลาที่แบบอยู่ด้วยกันค่อยๆถนอมกันช่วงที่ยังเชียร์กีฬาไม่เป็นอะไรเงี้ย เพราะนั้นครั้งนี้ก็เลยเป็นอะไรที่ตัวผมรู้สึกว่าเราย้อนกลับมาถึงความอุ่นบางอย่างที่จริงๆมันมีมาอยู่ตลอดแหละในในตัวของผมกับแฟนๆนะครับ ก็น่าจะเป็นคำตอบได้ว่าทำไม ไม่ใช่ว่านนทนนถนอมทำไมถนอมแฟนคลับอยู่ได้นานจังมันไม่ใช่มันคือการที่พวกคุณถนอมผมทำให้ผมเข้าใจว่าการถนอมคนที่รักเราอ่ะมันต้องทำประมาณไหน ก็หวังว่าจะไม่เสียชื่อที่พวกคุณอุตส่าห์สอนผมมานะครับเราถ่ายรูปกันหนึ่งทีไหม
ได้
ครับผม เอ่อเราจะขอบคุณกันสักนะหนึ่งที่ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆที่ทำให้เกิดกิจกรรมวันนี้ขึ้น ปีหน้าผมไม่แน่ใจว่าจะมีไหมนะ fansign เพราะว่าผมไม่ถนัดเลย รู้รู้ตัวเลยว่าไม่ไม่ถนัดมารับมุกทั้งวัน แล้วก็ไม่ถนัดมานั่งแบบหัวไวใส่พวกคุณทั้งวันน่ะนี่เป็นครั้งแรกผมขึ้นเวทีแล้วสภาพผมเบลอที่สุดเพราะฉะนั้นเรามาถ่ายรูปกันหนึ่งทีไหมหรือว่ายังไง ได้ครับ เราถ่ายรูปร่วมกันหนึ่งทีนะครับ